สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ
안녕하세요
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Fat
Mango
Channel วันนี้นะครับเราสองคนนะครับก็จะพาทุกๆคนนะครับ
ค่ะ
มาดูมะม่วงเลี้ยงลูกดีกว่า
อะไรนะ
เลี้ยงลูก
เดี๋ยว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 ทำไมมะม่วงคนเดียวเลี้ยงลูกอ่ะ
<laughs> ลูกอยู่ไหนเนี่ยลูก
ลูกไม่มีตอนเนี้ยอยู่บ้านอ่ะอยู่บ้านคนเดียว
<laughs> มีคุณแม่ของมะม่วงมาช่วยดูแลให้นะครับ ก็เลยออกมาทำเรื่องตรงนี้ก่อน
ค่ะ
ตอนนี้นะครับ เราสองคนก็มาที่นี่ครับ เหมือนสำนักงานเขต
เออเหมือนแบบนี้ค่ะ
ตอนนี้นะครับเราก็ต้องเลี้ยงลูกใช่ไหมครับ แต่ว่ารัฐบาลเกาหลีนะครับ ก็มีค่าใช้จ่ายดูแลให้วันนี้ก็เล่ย
อืม เออใช
<laughs> มาทำเรื่องขอตังค์นั่นเอง
ขอตังค์นั่นเอง
ใช่ค่ะวันนี้เขาบอกว่าทุกทุกเดือนให้ตังค์
ทุกเดือนให้ตังค์
ประมาณ300,000 วอนค่ะ
ประมาณ 300,000 วอนนะครับ 8,000 บาท
เพราะว่าเราไม่มีตังค์ไงต้องรับไงเข้าใจไหม
<laughs> ชีวิตน่าสงสารมากเลยนะครับ ลูกของเราไม่ต้องห่วงแล้ว มีตังค์ดูแล
อืม โอเค
เดี๋ยวเรารีบกลับบ้านไปหาลูกดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ทำเรื่องเสร็จแล้ว
โอเคค่ะ
นะครับ Let's go
ถึงมาแล้วนะคะคุณแม่กลับบ้านแล้ว
มะม่วงจะไปดูแลลูกคนเดียว
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ซารังมีชื่ออย่างเป็นทางการคือ
โลหะ
ชื่อโรฮานะครับ
โลหะนะคะ
พัค โรฮาหรือว่าโรฮาศิรนานนท์นะครับ
ใช่ค่ะ
และนี่ก็คือพัค โรฮา
จ้าจ้า
นอนอยู่
นอนอยู่ค่ะแต่ว่าเขาจะตื่นนะคะเพราะว่าจะหิว
ชอบเตียงนี้มากเลยฮะ
ตอนนี้อ้วนขึ้นแล้ว
ตอนนี้อ้วนมาก
โอ้สีแดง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 
โอ้แก้ม
อ่ะ เออไม่อยากฟัง
นี่นอนไปกี่ชั่วโมงแล้ว
เกือบ2 ชั่วโมงแล้ว
ปกติเนี่ยจะให้นมทุกๆ2ชั่วโมงใช่ไหมครับ
ค่ะรู้ค่ะช่วงนี้อ่ะหิวบ่อยๆค่ะ
ตอนนี้ก็กำลังหลับสบายเลย แต่ทำไมตอนฉันดูแลทำไมไม่เห็นหลับแบบนี้เลย
รู้ไหมทำไม
เพราะอะไร
เพราะว่าลูกอ่ะอยากเล่นกับคุณ
อ๋อ
แล้วก็เหมือนเป็นหนูไง
เป็นหนู
ชอบไม่อยากนอนกลางคืนอ่ะไม่อยากนอนสองคนเหมือนกันเลย
แล้วตรงนู้นคืออะไรครับสีเขียว
อ๋ออันนี้สีเขียวคือเวลาเปลี่ยนแพมเพิร์สอะว่างตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนนะคะ แต่ว่าปกติซารังชอบนอนตรงนี้อ่ะไม่รู้ไม่เข้าใจ
เตียงเราก็มีนะเตียง
ยังมีอีก
คุณมะม่วงเตรียมเตียงไว้ให้นะฮะ น่ารักมากเลย แต่ว่าไม่ชอบ
น่ารักน่ารัก แล้วก็นี่แอล
อ๋อมีแอร์ด้วย
ใกล้ๆด้วยก็เลย
กลัวหนาว
โอเคไม่เอาแต่ว่ามีเตียงอีกครั้งนะ
มีเตียงอีกอันหนึ่งด้วย
อันนี้ค่ะอันนี้ดีมากของดีมากจริงๆอ่ะของดีแล้วก็สวยด้วยแต่ว่าทางแปลกมากเลยครับนอนปุ๊บแล้วก็ตื่น
เขาบอกว่าตอนเลี้ยงลูกอ่ะจะผอม แต่ฉันน่ะไม่ผอม เพราะว่าโอม่าเอาอาหารมาให้กินตลอด
ตอนนี้ไม่รู้ให้อะไรอ๋อบลูกุงกี้มาแล้ว
มีบูโกกิ
อันนี้ยังไม่ทำ
มีเครื่องเคียงเกาหลี เอามาให้อุ้ยมีชาด้วย
ใช่
ชารสบวม
อันนี้คุณฉัน ตอนนี้มีเนื้อน่ะหมดแล้ว
จะหมดแล้ว
ที่เกาหลีก็หมดแล้วขายดีมากหมดแล้ว
แต่เราพยายามไปเจียดของมาเพื่อส่งไปที่เมืองไทยแต่คุณกินแล้วคุณดูผอมเหมือนเดิมเลยนะ
กินดีกว่า
มันเป็นอะไรนะลดบวมน้ำถ้าเลือดเราไหลเวียนดีมันก็ดีใช่ไหม
คอเลสเตอรอลลงใช
อ๋อลดคอเลสเตอรอลด้วย
อืมค่ะ
คนท้องหรือไม่ท้องก็ดื่มได้เหมือนกันปลอดภัยเพราะว่าส่วนผสมเป็นออร์แกนิก
อืม
100% เป็นสมุนไพรเกาหลียังไงก็ใครสนใจอันนี้นะครับก็ขายอยู่ไปดูติดตาม
ใช่ค่ะ อ่ะ อืม
ใน Instagram ได้แล้วก็
ไดซิมไทยแลนด์นะคะ
ดาวซิมไทยแลนด์แล้วก็มี
ค่ะ
add ไลน์กันเข้ามาบราวขาดของมะม่วงนะครับแล้วมาสอบถามได้นะคะนี่มีรูปของน้องซารังนะฮะ
ค่ะ อ๋อ
นี่เป็นรูปตอนที่4D
ไม่เหมือนกันนะ
คล้ายๆ
อืม ยังไม่ตื่นแล้ว
ยังไม่ตื่น
กลัวยังไงอะตอนกลางคืนน่าจะไม่นอนนะ
เวลาเสียงดังนะไม่ตื่นนะ
ใช่
เวลาพยายามเงียบดันตื่น
ว้า
อะไร
ดูหน้าแดงมากเลยอะมีลูกแล้วแล้วก็เปลี่ยนดูหน้าแดงมากเลยอะ
แล้วตอนนี้ลูกก็ตื่นแล้วนะครับตื่นแล้
อ๋อ
วโอ้บิดบิดบิดโอ้บิดจนหลังจะหักแล้วลูก
เอ๊ะ สีแดงมากเลย
คุณมะม่วงคุณชอบดูแลลูกไหม
ชอบค่ะ
วิธีการชงนมของมะม่วงนะครับมาดู
อันนี้ ตลอด45องศา อ๋อ 알았어จุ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 알았다แล้วก็
นะครับ
ตอนนี้กิน80อยู่
ตอนนี้นอนไป 2-3 ชั่วโมงแล้วต้องรีบแล้วเพราะหิวมากเลยอันนี้ก็มีตู้อบฆ่าเชื้อ
มามา ร้องไห้มากเลยอ๋อ อ๋อ อ๋อ ขอโทษนะ แพมเพิร์เชนก่อนดีกว่า
เปลี่ยนแพมเพิร์สก่อน
우리 애기 이쁘다 จูจูจูชอบตรงนี้ชอบเงียบที่เด็กอ่ะ ยังไม่เก่งมะม่วงอ่ะก็เลยไม่ดีอ่ะ 알았어 알았어 알았어
โอ้ยอยากช่วยคุณจังเลย
โอเคโอเคไอคิดว่าคุณให้นมดีกว่ามา
แต่วันนี้แฟนๆเขาอยากดูคุณ
ไม่ไม่ไม่ ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเร็วเร็วได้แล้ว
เลี้ยงลูก เอ้าวคุณไม่เลี้ยงเหรอครับ
อาทา คุณเก่งกว่าไง
เหรอโอ๊ยถีบเลยเหรออุ้ยถีบเลยเหรอ
อ่ะ <laughs> เคียวอ่ะ หิวหิวหิว อ่ะ <laughs> น่ารักมากเลยอ่ะ โอ้โอ้โอ้
อารมณ์ดีแล้ว ตอนนี้ปัญหาของเราเนี่ยเวลาให้นมอ่ะไม่ยากนะแต่จับเลอเนี่ยยากมากเลยอ่ะลูกชอบปวดท้องอ่ะเพราะว่าแบบ
อ๋อ
ลมในท้องเยอะอ่ะ
อ๋อใช่น่าสงสารอ่ะ
เวลาปวดท้องน่าสงสาร
อืม
อ๋อวันนี้จะมาดูคุณเลี้ยงไม่ใช่เหรอ
<laughs> แต่ Mango สองคนไม่ใช่หรอหนึ่งคนไม่สนุกนะต้องโชว์ your face ด้วย
อ๋อ ตอนนี้ลูกก็อายุได้เกือบได้1 เดือนละตอนนี้ตัวหนักขึ้นเวลาอุ้มนี่คือแบบนานๆคือแบบเมื่อยมาก
อืมอืม
4 กิโลนะครับ
เสร็จแล้วกินข้าวเสร็จแล้วครับซาร่า
เลอออกมาเลอออกมาเลอเลอเลอ
ลือหรือลือหรือ
ตอนนี้กิจกรรมของเราทุกๆวันเนี่ยก็คือให้นมจับลูกเลอกินข้าวไม่ได้ออกไปไหนนะครับเพราะตอนนี้ก็มีโคโรนาด้วยโควิด -19 แต่ว่าตอนนี้สถานการณ์ดีขึ้นอีกแล้วครับของเกาหลี
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก่อนหน้านี้ติดกัน 300-400 ตอนนี้ติดกันวันละ100ก็ดีขึ้น
อ๋อ ปวดท้องช่วงนี้อ่ะลูกปวดท้องบ่อยๆค่ะก็เลยแบบนี้
ต้องเดินชอบเดินครับเดิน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 
ฉันดูแลไม่ต้องค่ะ
เดินเดิน ดูสิพอเดินปุ๊บเงียบเลย เดินปุ๊บเงียบเลยดูดิ
เออใช่อ๋อ
สบายเลย
อันนี้ไม่ต้องดูแลไง <laughs> น่ารักมากเลยอ่ะมานี่มาอันนี้มา อืมน่ารัก
ว้าว
เดี๋ยวลอยน้ำไปให้บอก
ว้าว ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเดี๋ยวนี้ คุณมะม่วงจะเลี้ยงลูกได้เก่งมากเลย ลูกหลับหรือว่าคุณหลับเนี่ยโอ้สบายจังเลย
อืม เคี้ยวอะ
แล้วตอนนี้นะครับก็ถึงเวลาตอนกลางคืนแล้วนะครับตอนกลางคืนเนี่ยคุณมะม่วงเขาบอกให้ผมเนี่ยเป็นคนดูแลนี่ตอนนี้ก็กำลังจะกินอิ่มแล้วนะครับกินแล้วก็นอน
กินแล้วก็นอน
กินแล้วก็นอน ก็เดี๋ยวจะส่งคุณมะม่วงไปนอนนะครับแล้วเดี๋ยวทั้งคืนนี้ผมจะเป็นคนดูแลเองนะครับ
ว้า
See you tomorrow.
อ้าจุ๊บจุ๊บ
ตอนนี้นะครับ ก็ เอาลูกนอนได้แล้วนะครับแล้วก็คุณมะม่วงก็นอนอยู่ข้างในนะครับมันเป็นช่วงเวลาที่ เหนื่อยแต่ก็มีความสุขแล้วก็รู้สึกภูมิใจมากๆเลยที่ สามารถดูแลคุณภรรยาแล้วก็คุณลูกได้นะครับนี่ครับ นอนดึกจนสิวขึ้นเลยนะครับ ยังไงนะครับ เดี๋ยวรอตอนเช้าส่งไม้ต่อให้คุณมะม่วงแล้วผมก็จะได้ไปนอนต่อนะครับผม ตอนนี้นะครับคุณมะม่วงก็ตื่นมาแล้วนะครับเป็นไงบ้างครับสดชื่นไหมครับ
สดชื่นอะไรอะ
นี่ตื่นมาหน้าตาเป็นแบบนี้เลยเหรอครับ ตอนนี้น้องซารังก็ยังไม่ตื่นนะครับเลยออกมาคุยกันข้างนอกเดี๋ยวลูกตื่นช่วงนี้กำลังหลับสบายนะครับก็
ค่ะ ใช่
EP นี้นะครับก็มาโชว์ให้ดูว่าเราเลี้ยงลูกกันยังไงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครมีคำแนะนำก็แนะนำคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเรายินดีรับฟังนะครับแต่ว่าจะทำได้หรือไม่ได้อีกเรื่องนึง
อืม
<laughs> ยังไงแนะนำมันเข้ามาได้นะครับ
ค่ะ
ก็ทุกๆวันเราก็ทำประมาณนี้แหละ
อืมอืม
แล้วก็ EP หน้าเราไปเที่ยวกันดีกว่า
เที่ยวที่ไหนคะ
ฮะ ที่ไหนดีอ่ะ
ไม่รู้ดิ
เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับว่า EP
โอเค
หน้าเราไปเที่ยวที่ไหนกันดีมาติดตามกันแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับรายการของเราด้วยนะครับ Fat Mango Channel นะครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
Fat
แมงโก้
Channel บ๊ายบาย
안녕.